เก็บจนวินแล้วบัดนี้ เก็บให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับ เพื่อยืนยันว่าเฮาเก็บจริงส่งจริงต้นสดแท้นะครับ ของเฮาเองนะครับนี่ จากสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานเลยครับ การันตีให้ ส่งแท้แน่นอนบ่ต้องห่วงนะครับ ถ้าผู้ใดอยากปลูกหรือว่าอยากทดลองปลูกทดลองได้พี่น้องบ่ หวานบ่สดโอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มีท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
นี่จ้ะ
เต็มกระตาเต็มกำละมังแล้วพี่น้อง หลายเติบนะครับอันนี้ก็ส่งข้ามจังหวัดนะครับ เบิ่งผักหวานปะบนบ่หน่อยที่เนาะผักหวานเนาะ เบิ่งนะ นี่ครับอำเภอโค้งกับมีหมอปลาผักหวานนะครับ กำลัง สวัสดีครับมื้อนี้กะมาสวัสดีกันช่วง สิบ่ายสามเนี่ยพี่น้องมื้อนี้กะ มาเก็บต้นพันธุ์กระจับอีกตามเคยนะครับเพราะว่า กระเจ้ากะสั่งมาเรื่อยๆนะครับ งวดนี้กะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับ ของอุดรนะครับกับ สระแก้วนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ เริ่มสิเข้าหน้าฝนนะพี่น้อง หลายๆคนเพิ่นก็เตรียมบ่อเตรียมหยังนะครับ เตรียมที่ปล่อย ปลาปล่อยหยังนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ มาเห็นกระจับเพิ่นก็อยากได้นะพี่น้องผมก็นี่ครับ มื้อนี้ก็มีอีกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะพี่น้อง ก็สิส่งไปเพิ่นนะครับ นะครับ คัดเรียกให้ตะมองนี่นะครับมองกำลัง พอขยายพันธุ์เลยพี่น้อง มองมันหนาๆนะครับแล้วก็ต้นพันธุ์แข็งแรงนะครับ พึ่งเนี่ยครับ ต้น งามๆนะครับ เหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับพี่น้องกระจับ อันนี้บ่แม่นเขาแหลมนะครับเอิ้นบ่บ่แม่นว่าพันธุ์มีหนามนะพี่น้อง นี่ครับลักษณะของเขามันจะเป็นเขาแหลมเนื้อลายนะครับ พันธุ์นี่ จะมีมาเรื่อยๆครับถึงที่บ่ทุกมื้อครับเพราะได้ ส่งให้พี่น้องนะครับ กระจับนะครับพี่น้องเขาเรียกว่าเขาคุ้ยเขาเนี่ยพี่น้องกินดีนะครับ วันตะเฮาต้มไว้นะครับตั้งไปใส่ของเฮียนเนี่ยผมว่า กลับมาเนี่ยบ่เหลือเลยแหละครับ เขาเจ้าหลายๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหลายๆคนอาจจะ เคยทานเคยกินนะครับ นี่ หัวเขาจะเป็นจังซี่นะบ่แม่นหัวตูนะครับ นี่เป็นเขาแหลมนะครับ เราจะได้สูบน้ำมาลงลงมาใส่ไว้อีกนะครับรู้สึกว่าน้ำที่ สีแห้ง แห้งเร็วๆพี่น้องเพราะมันร้อนนะครับ แล้วก็มันซึมไปเร็วพร้อมนะครับ เบียกหลายบทพี่น้องนี่ครับสละเวลา มาเก็บต้น ช่วงบ่ายเป็นอย่างผมคือส่งช่วงบ่ายหูบ่พี่น้องผม เพราะว่าการส่งของเพื่อเขาเจ้าเพิ่นที่ ใส่พวกนั้นเขาเจ้าสิมาเอาอยู่ ร้านช่วงยามแลงนะครับผมก็เลยต้องได้ ส่งยามแลงเพราะว่ามันสิบ่ได้ หลายมือหลายเว้นนะครับ มันก็จะได้ถึงมือ ลูกค้าหลายๆคนนะครับ มันสิบ่ได้เหี่ยวเฉา นะครับแต่ว่าก็ดูประมาณสามมือพุ่นละครับ ผมก็เลยเรียกส่งช่วงแลงๆนะครับ ถ้าผมไปส่งยามเช้านะครับ กลัวจิถึง คนมาหลับกับยามแลงคือเก่าไปพี่น้องเห็นไหมเขามาหลับยามแลงมันก็จะไปอยู่น้ำ หม่องรับส่ง โดนโพดมันก็สิฮ้อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเก็บ เก็บช่วงยามแลงนี่แหละพี่น้องเพื่อที่ให้มันไปอยู่กับเขาคราวเดียวพอช่วงค่ำเขาก็มาเอานะครับ ผมก็จะได้ทันพอดีนะครับ แต่พอดีนะครับ ก็จีเจ็บแล้วก็ไปส่งกับฮอดสี่โมงแลงพอดีนะครับ แต่พอดีเขาเจ้า มารับของมันบ่ครับไปส่งมันก็สิได้ สดอยู่นะครับ นี่คือทักษะเล็กๆน้อยๆในการส่ง ส่งของนะครับนี่ครับ อีกจักหน้อยก็ ก็เก็บกินได้นะครับนี่ เนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวดีให้เบิ่งเนื้อนะครับ เนื้อของเขาที่เป็นสีแดงนะครับต้มแล้วนะครับถึงที่เป็นสีดำนะครับตอนนี้มันว่าเป็นสีดำนะครับ เป็นสีน้ำตาล สีนี่อ่อนๆนะครับ เนื้อตอนนี้มันสีขาวนะครับ แต่ว่า ต้มแล้วเปลือกเขาสีดำปื้ดเลยนะครับ เนื้อของเขาก็สีมันนะครับ คือขนุนเออคืออันบะขนุนขยังไงนะพี่น้อง กินดิบก็แซ่บครับหวาน เดี๋ยวเอานี่ไปโชว์ไปให้เบิ้งพร้อมนะครับ อุดรครับ สระแก้วนะครับ สั่งมานะครับ รู้สึกว่าส่วนทางนี้ที่เป็นลูกแล้วนะครับ ส่วนทางนี้เพราะว่าต้นของเขา กะ รู้สึกว่าสิมีอายุขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยนะครับ ผมจะเรียกให้ต้นบ่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันกะคือเก่าแม่นเอาต้นใหญ่ไปได้ก็คือเก่านะครับ สู่เฮาต้นพอดีนี่ไปนี่ครับ รากของเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับ พยายามถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับผม นี่ครับเก็บต้นพันธุ์สดๆให้พี่น้องเขาเบิ้งเลยนะครับ อีกเจ้าน้อยหนาฝนเขาเจ้าก็สั่งกันเต็มเลยนะพี่น้อง ต้นพันธุ์กำลังงามพี่น้องเร็วๆหน่อยนะครับ หลายๆพื้นที่บ่มีนะครับ ถ้าเอาไปทดลองปลูกถ้าได้ผลครับได้ขายดีนะครับ ถุงสิบบาทถุงยี่สิบบาทบ่ได้ว่าได้หลายนะครับ มันเป็นพืช ของแปลกพืชหายากนะครับ พุ่นนะครับอีกเจ้าน้อยจังจะได้เก็บหัวให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ช่วงมันแก่พอแล้วครับ แล้วก็จะได้ต้มหัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กินดีครับพี่น้อง สำหรับบักเขาคุ้ยเขานี่ การขยายตัวของเขาเขาก็ติไปถ้ามัน มันน้ำดีนะพี่น้องมันก็ติไปขยายข้าวเดียวครับเต็ม คือผักตบชวาเหรอครับ มันที่ไปลักษณะแบบนั้นนะครับ เอาไปปล่อยแล้ว ฤดูกาลของเขาก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับบักเขาคุ้ย มันจะเป็นตระกูลบัก นั่นแหละครับผักตบนะครับมันจะเพหรือว่าขยายของเขาไปเองนะครับ เจ้านี้ร้อยต้นนะครับอีกเจ้าหนึ่งห้าสิบต้นนะครับ หลายคนก็ถามมาแต่บ่ได้สั่งนะครับพี่น้องหลายคนเขาเจ้าถามมาหลายโพดดอก แต่เพิ่นบ่ บ่ได้สั่งหรือว่าเพิ่นเพิ่นก็ถามถามไว้เพิ่นก็บ่ทันได้สั่งนะครับ เพราะต้นพันธุ์ต้นนี้ก็หลายนะครับ โอ้สิได้สูบน้ำมาทิ้งไว้เด้พี่น้องเอ้ย ข้าวเดียว ข้าวเดียวแห้ง เบิ่งกันก็รู้นะครับกันขอบ สะ สูบบาดาลมือเดียวกันเลยครับ เต็ม น้ำบาดาลก็เลี้ยงได้นะครับผมใส่น้ำบาดาลนะครับนี่ เลี้ยงเขาไว้นี่ เงาหนึ่งก็หลายหัวนะครับ ห้าหกหัวเจ็ดหัว วิธีการปล่อยก็อย่าให้มันหงายขึ้นจังซี่นะครับนี่ ปล่อยอย่าให้เขาหงายจังซี่นะครับ ให้เขางุบ จังซี่ นะครับ ให้มันมีทุกอย่างเลยพี่น้องในสวนนะครับ เพราะว่าแต่พืชผักมีสีใบพืช ในน้ำใต้น้ำให้มันมีเบิดนะครับ เอาเฮ็ดเกษตรนะครับให้มันเต็มรูปแบบ ผมกับบ่ทันได้ สวนกับบ่ทันได้ปานใดแต่ว่าผมก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ เฮ็ดหาไปน้ำค้นคว้าไปน้ำนะครับ ลองผิดลองถูกครับการเฮ็ดเกษตร บ่แม่นว่าผู้ใดที่เฮ็ดถูกไปหมดนะครับ แม่นเฮาไปเบิ่งเขามาแล้วบัดมาเฮ็ดในพื้นที่ของเฮามันก็บ่คือกันนะครับเพราะว่า แต่ละหม่องแต่ละบ่อนพื้นดิน พื้นน้ำบ่คือกันนะครับ บางหม่องน้ำเค็มบางหม่องน้ำจืดนะครับ การเจริญเติบโตของพืชก็ต่างกันออกไปนะครับ เห็นบ่ครับบางหม่องเขาจะปลูกหอมงามงามบัดเฮาปลูกขี้ไร่จังซี่นะครับ มันก็ต่างกันอยู่นะครับ ดินฟ้าอากาศแต่ละหม่องแต่ละบ่อนมันบ่คือกัน แล้วก็พืชแต่ละอย่างก็บ่คือกัน อือหือขาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวที่เดี๋ยวไปนับใส่ถุงนะครับ เจ็บเจ็บบางทีก็ไปนับใส่ถุงเลยพี่น้อง โอ้โห เริ่มที่เป็นหัวอีกหน่อยก็ได้เก็บหัวขายแล้วครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ทางพุ่นหนาหนาครับ ปล่อยข้าวเดี๋ยวพระท่านพ่อปีอยู่ หนาตึ๊ดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ฟังทั้งนั้นอีกว่าที่นี่ นี่ก็เป็นการเฮ็ดเกษตรอีกรูปแบบหนึ่งหรือว่าผู้ใดที่ปล่อยน้ำให้นาแล้วก็ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเลี้ยงไว้ก็ได้นะครับช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยว ให้นาเฮานะครับเฮาอาจจะไปทดลองเฮ็ดแบบนั้นก็ได้นะครับ เอาปากกาจับไปเลี้ยงแทนนะครับ พอลอยเงาไปพุ่นครับ โอ้ฟังทั้งนี้เริ่ม เริ่มละเริ่มมีหัวทุกเงาแล้วพี่น้องเอ้ย เพีย เบิ่งหัวมันดอกแม่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกหัว วิธีการ ปลูกกับบ่ยากครับ ถ้าน้ำตื้นก็เอาหากมันเหน็บเหน็บในดินเลยก็ได้นะครับนี่ถ้าน้ำตื้น แต่ว่าถ้าน้ำลึกเขาก็เอาโยนลงทิ้งทิ้งไว้ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขาติ จะเลื่อนเติบโตของเขาเอง ไปตามธรรมชาติของเขาแหละครับ เขาเป็นพืชตระกูลที่ว่า ต้องมีน้ำนะครับ นี่เต็มกะละมังแล้ว ผลผลิต ปลูกง่ายนะครับขยายพันธุ์เร็วแพร่เร็วครับ บอกยังไง แต่ต้องน้ำดีจักหน่อยนะครับ หรือว่าเฮาก็บ่รู้ว่าน้ำเฮาดีบ่ดีนะครับ เฮาก็ทดลองได้นะครับทดลองบ่เป็นหยังทดลองได้นะครับ ทุกคนสามารถทดลองได้นะครับเฮาถึงจะรู้ว่าน้ำเฮามัน มันปลูกได้บ่จังซี่นะ ถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่รู้นะครับ ถ้าผู้ใดปลูกได้ก็แสดงว่าโชคดีไปนะครับ <laughs> ก็ต้องทดลองนะครับคืออย่างผมทดลองนะผมก็บ่รู้ว่า ว่า สวนผมนะผมมันสิปลูกบักกระจับเจริญงอกงามได้นะครับ ผมเอามาปล่อยผมก็โอ้ผ่าน ได้จังซี่นะครับผมก็ใส่น้ำบาดาลนะครับ ในการเลี้ยงเขา เพราะแต่ฝนมาก็อาศัยน้ำฝนแทนจังซี่นะครับ ครับเดี๋ยวผมไปแพ็คก่อนนะพี่น้องจะมาเบิ่งการเก็บของผมต่อนะครับ ครับว่าหันนี่ก็แพ็คไปแล้วนะครับ เจ้าหนึ่งนะครับก็เหลืออีกเจ้าหนึ่งนะครับ เจ้าที่เรียก นะครับมันจะเป็นบางๆกันนะครับเวลาผมเก็บไปนะครับ ก็เหลือยาวเติบนะครับ พูดแล้วครับ โอ้ทางนี้ยังงามเลยครับพี่น้อง แหมเหยียบเหยียบเหยียบเสียดายเสียดาย ต้นสวยๆเลยครับ ต้นฟังทางนี้ก็ยังอ่อนอยู่ครับ นี่ครับต้น ต้นเหมาะแก่การขยายพันธุ์กับต้นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับถ้ามันไปจากเขาแล้วมันมันติแตกออกสิล่ะครับถ้าเขาไปขยายพันธุ์แล้วนะครับ จากต้นต้นที่เขาไปปล่อยก็ติแตกออกลักษณะแบบนี้นะครับ แตกออกไปเรื่อยๆ นี่สวยๆครับ โอ้รอยต้นก็หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยลงไปเวลาขับมันแพร่แล้วนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นธรรมดานะครับ ร้อยต้นนะครับนี่เจ้านี่ คือลักษณะการเก็บต้นพันธุ์นะครับ รากยาวๆ หรือว่าผู้ใดที่มาอยู่สวนก็ได้เลยพี่น้อง เรียกเอาเลยนะครับ อยากได้แบบใด ก็บ่อยู่ไกลหรอกว่าพี่น้องถ้าอยู่ไกลกับผมก็สิส่งให้นะครับ เท่าที่ส่งมากะ เสียยากนะครับ ตายยากเพราะว่า ถ้าเคอรี่เพิ่นบ่หยุดอีหลีนั่น สามสี่มื้อก็ยังยังรอดนะครับ ส่งทางอันนี้แหละครับ เจ แอน ที แต่ยังนะครับบ่แม่นเคอรี่นะครับ เคอรี่ผมบ่ได้ผมบ่ได้ใช้บริการหลายหลายเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าเคอรี่เขาเจ้ามีวันหยุดนะครับแต่ว่า ผมไปรอวันหยุดบ่ได้ครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งของมามันก็ มันย่านมันช้าเนาะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ เพราะว่าเคอรี่เขาเจ้าก็หยุดวันอาทิตย์จังซี่นะครับแล้วก็วันวันนักขัตฤกษ์แม่นบ่ครับ แต่ว่าของอัน เจ แอน ที นี่เพิ่น เพิ่นปิดสองทุ่มแล้วเพิ่นก็บ่มีวันหยุดพร้อมนะครับเพิ่นเฮ็ดงานตลอดนะครับ ขนาดมีโควิดเพิ่นก็ยังบ่หยุดนะครับ เพราะเพิ่นใส่คนบ่หลายนะครับ ก็เลยเรียกใช้บริการครับเร็วดีนะครับ ส่งของเร็วดี ทันใจลูกค้านะครับ ที่สำคัญผมมักหม่องบ่มีวันหยุดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ผมมักแล้วก็ เลิกกะน่าจะสองทุ่มนะครับ ของ J J N T บ่ครับพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดนะครับ บริการดีนะครับเป็นกันเองนะครับ ขนส่ง โอ้ยมันพอลอยไปน้องพี่น้องเลย เก็บจนวินแล้วบัดนี้ เก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เพื่อยืนยันว่าเฮาเก็บจริงส่งจริงต้นสดแท้นะครับ ของเฮาเองนะครับนี่ จากสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานเลยครับ การันตีให้ ส่งแท้แน่นอนบ่ต้องห่วงนะครับ ถ้าผู้ใดอยากปลูกหรือว่าอยากทดลองปลูกทดลองได้พี่น้องบ่ บ่เป็นหยังครับ ทดลองทุกอย่างทดลองได้ เฮาอยากรู้ว่าเฮา มันปลูกได้บ่น้ำนาเฮาจังซี่เฮาก็ทดลองได้นะครับ บ่เสียหาย แล้วก็การปลูกต้นไม้ถ้ามันเจริญงอกงามเฮา เฮาดูแลเขาดีเฮาบ่มีขาดทุนนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อของเขาหน่อยอย่างเด้อพี่น้อง ต้นไม้ต้นไหลพุ่นนะครับ บักม่วงบักหยังผมเบิ่งบ่ได้หดน้ำจักเที่ยแต่ว่า งามขนาดนะครับต้นบักม่วงผม น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ถึงคิวนี่สิบ่แม่นบัก สามสิบต้นเด้ครับนั่นเลี้ยงกันใส่ลายอยู่นะครับมีแต่บัก มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับนี่ แล้วผมก็สิเอาขี้เหล็กมาลง แซมไปอีกนะครับ คิวนี่ ทั้งขี้เหล็กทั้งไม้ พืชไอ้เศรษฐกิจแล้วครับ ปีนี้ลงเต็มพิกัด พวกพืชไอ้เศรษฐกิจนะครับ จัดเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็สั่งโทรสั่งจองกันไว้แล้ว จักสิได้ยามใดบุครับพี่น้องบัดทีนี้ ผมก็บอกว่าด่วนๆนี่เด้อครับสนุก <laughs> เพราะฝนมันก็เริ่มสิมาแล้ว นี่บ่หน่อยนะครับนี่ ร้อยต้นน่ะ ค่าส่งก็สิบ่สามร้อยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้เด้ผมก็ได้ ค่าส่งพี่น้องออกเองนะครับผมบ่ออกให้เด้ <laughs> ถ้าผู้ใดบ่อยากเสียค่าส่งก็มาเอาอยู่สวนเองนะครับ ร้อยต้นน่าจะสามร้อยบาทนะครับค่าส่งผมก็บ่แน่ใจแต่ว่าก็น่าจะสามร้อยครับ ใกล้ๆนะครับ ถ้าไผสะดวกก็มาเบิ่งอยู่สวนเอาเองนะครับ เอารถมาแก่เอาเลยนะครับ นี่ จักหัวแล้วพี่น้องห้าผมได้นั่น หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับหกอันนี้ซ้ำนี่หกนะครับ หกหัวนะครับ โอ้โหกำลังออกเลย พุ่น หลาย แต่ว่าถ้าส่งดูๆกับเบิดเด้ครับพี่น้องอย่าว่า ผมก็สิได้จงไว้มายอมมาย้ำซั่นเด้ ไม่ว่าได้เก็บเบิดเด้ครับนี่ ว่าถ้าส่งอีกจัก ห้าร้อยต้นนี่เก็บเบิดเด้ครับนี่ มันก็บ่ได้หลายปานใดนะครับ เบิ่งคือหลายแต่ว่าเวลาเฮาคัดเลือกให้มันก็ ต้องรอให้มันขยายตัวออกไปอีกนะครับ อันนี้แค่ร้อยต้นยังต้องวางหลายนะครับ แต่ว่ามันข้อดีของมันก็คือมันขยายด้วยตัวของมันเองได้นะครับ มันก็บ่ ก็มีตลอดนะครับบ่จบบ่สิ้นหรอกครับถ้าเขามีน้ำให้เขานะครับ โอ้โหต้นพันธุ์สวยงาม เบิ่งเขาแตกแขนงออกไปนะพี่น้อง มันบ่หน่อยเด้เลย เก็บเป็นพี่น้องมาเบิ่งนะครับผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งนะครับ ใต้ใต้คลิปวิดีโอก็สิมีลิงก์เพจนะครับหรือว่าผู้ใด อยากโทรมาหรือว่าสิแอดไลน์ก็มีเลยมีเบอร์โทรมีหยังให้อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ว่าเป็นใต้ชื่อคลิปนะครับใต้ใต้ลงไปอีกนะครับมันสิมีลิงก์เป็นตัวสีน้ำเงินอยู่ครับเพราะว่าหลายๆคน ว่าถามหาแต่เบอร์โทรนะครับ กับว่าสิสั่งวิธีใดนะครับ มันมีอีกนะครับอยู่ข้างล่างอีกนะครับเขาเปิดมันสิมีลูกศรสีอัน ไอ้สามเหลี่ยมบ่ครับเขาเข้าไปคลิกปุ๊บมันสิเลือดลงมาให้เขาเลยนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ลงเบอร์โทรหน้าชื่อคลิปไว้นะครับแต่ว่าใต้นั่นนะมันจะมีเพจ มี Facebook มีไลน์ผม มีเบอร์โทรมีทุกอย่างนะครับผมลงไว้ให้เบิดทุกอย่างนะครับทุกคลิปวิดีโอแหละครับ หรือว่าผู้ใดคิดว่าอยากมาเบิ่งสวนเพิ่นก็โทรมานะครับเพิ่นก็ มานะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ พากัน กักตัวตะของก็ดีกันนะพี่น้องบ่ต้องเดินทางไปไสเพราะว่า โรค โควิดมันระบาดหนักนะครับ พยายามกักตัวกันครับไม่ต้องไปใส่นะครับ เพราะการเดินทางมันก็เสี่ยงนะครับ เดี๋ยวให้ผมไปแพ็คนะครับว่ามันที่พอบ่พอร้อยต้นนะครับพี่น้อง อลังการเลยครับพุ่นนะ ครับหลังจากที่ว่า เก็บบักกระจับ แพ็คใส่ถุงดำเรียบร้อยนะพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะให้เบิ่งนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ นี่นะครับ แพ็คใส่ถุงดำเลยนะครับ สองชั้นนะครับนี่ แพ็คใส่ถุงดำอันนี้ร้อยต้นนะครับนี่ หนักเติบนะครับนี่ ถุงดำสองชั้นนะครับกันน้ำไหลออกน้ำน้ำนะครับแล้วก็ไปใส่กล่องกระดาษ อีกนะครับอันนี้ห้าสิบต้นนะครับนี่
ทะเลแสนไกล
ก็หนักพอสมควรด้วยกันครับ แต่ลักษณะของการแพ็คนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับสองชั้นเรียบร้อยแล้วก็เตรียมไปใส่กล่องนะครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็มีอยู่สอง สองถุงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ หลายต้นเติบนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงสี่โมงแลงนะครับพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งพอดีครับเก็บ ครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งผมนะครับใต้คลิปนี้ มอง ติดต่ออยู่ครับหรือว่าผู้ใดอยากมาชมสวน ผมก็ได้นะครับตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นอย่างหลายนะครับพี่น้องพอดีมาเสียหญ้าซอยนะครับ เขานี่ก็ซ้ำเฮ็ดไว้ให้นกแหละครับนกหลายหลายนกกระจอก นกเอี้ยงนกทุกชนิดนะครับมารวมตัวกันอยู่นี่นะครับ ความสมบูรณ์ของระบบนิเวศอย่างดีนะครับถ้าเขามีเขานะครับทั้งหมานะครับหมาสัตว์ป่าก็มีนะครับ <laughs> ถ้าเขามีเขาเนี่ยโอ้หมายองอย่างดีครับ สัตว์ป่ามารวมกันอยู่นี่เบิดนะครับ ทั้งควายนะครับพี่น้องควายกับม้านะครับ หมากับม้าควายกับม้านกกระจุงกระจอกม้าเบิดระบบนิเวศอย่างดีนะครับ <laughs> มันมายำนะพี่โมเมนต์หยังดอก <laughs> ทั้งพุ่นกับน้ำท่วมนะครับ ปัจจุบันเขาที่เขาวานไว้นะพี่น้องเขียวปึ๊ดแล้วผมเตียวอัน ไอ้พวกฮอร์โมนฮอหยังมาวานอยู่นะครับมามาฉีดมาหยังครับผมฉีดบ่บ่ไถทิ้งนะครับมันเป็นป่าข้าวโพดแต่ว่าน้ำท่วมเขาขึ้นแทนข้าวโพดนะครับข้าวโพดกันนี่แหละครับที่เอาข้างหน้ากับพ่อนะครับนี่จะหลายเตือกพอแล้วทั้งพูดกับหักแล้วนะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเสียวไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ